สวัสดีจ้าพี่น้อง เลิกงานแล้วกลับบ้านกันจ้า ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยจ้า ให้ลูกสาวขับรถให้ <laughs> ใจเย็นๆหนู ลูกสาวขับรถให้โอ้ย ชมบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องโอ้ยเสียง ภาพบ่ชัดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อ จักสิไปถ่ายหยังเนาะพี่น้อง เบาๆลูกเบาๆ <laughs> ขับเลยอย่าเร็วมาก ใจเย็นๆใจเย็นๆ ขับช้าๆ เอา โอ้ย เต้นจังเลย ใจเย็นๆหนูไม่ต้องเร่ง ขับเร็วทำไม โอ้ แม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันที่หนูขับอย่างนี้ ดูดิให้เขาแซงไปก่อนดิ ว้า <laughs> ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องเร่งบอก <laughs> โอ้ยเด็กน้อยนี่ ฉันละกุ้มใจจริงๆเลย โอ้ยเอ้ย ดูดูดู ขับรถอะไรไม่ เบาๆ โอ้ยวัยรุ่นนี่เนาะ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ ขับอย่างนี้แม่ไม่นั่งด้วยแล้ว จริง โอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ โอ้ยถึงแล้วพี่น้องเกือบ <laughs> ใจศิลาสิคูด โอ้ย ลูกก็ได้ ใจมันขี่เร็ว แค่นี้ละจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ
ไปจริงๆคืออะไรนะคะที่ไปที่แบบที่แบบเที่ยวอะ